ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพง ทำให้ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย นอกจากนี้ยังเป็นช่วงแห่งการจัดระเบียบสังคม มีการออกกฎหมายให้สถานบันเทิงต่างๆปิดภายในเวลา สองนาฬิกา ยิ่งส่งผลให้สถานบันเทิงที่เคยเป็นแหล่งสำคัญในการทำมาหากินของตลกเชิญยิ้ม เริ่มปิดตัวลง
บางคนก็ ต้องเปลี่ยนอาชีพจากการเล่นตลก หรือหาอาชีพเสริม ด้วยการไป เปิดร้านขายส้มตำร้านขายข้าวต้มอะไรก็แล้วแต่หรือบางคนก็ไม่ไหวจริงๆก็หนีกลับไปอยู่บ้านนอกเลยก็มีบางคนก็ ก็ทนอยู่ทนอยู่ตื้ออยู่ แต่ว่ารายได้มันลดลงมันไม่กระทบสักทีเดียวเลยแต่ว่ามันมันมันค่อยๆค่อยๆหายงานเราเคยมีแปดที่แล้วอาจจะเหลือมาค่อยๆเจ็ดที่หกที่ห้าที่ สามที่ค่อยๆมาแต่มันก็ใช้เวลาเป็นเดือนหลายๆเดือนอะไรเงี้ยเกิดจากสภาพเศรษฐกิจ ก็มีส่วนคาเฟ่เขาไม่มีกำลังที่จะจ้างมากอย่างสมัยก่อนก็มีส่วนเพราะว่ามันถูก จัดระเบียบสังคมตั้งแต่สมัย ท่าน ปุรชัยเป็นมทหนึ่งตอนโน้นนะนะนานหลายปีมาละ เมื่อก่อนตลกจะเล่นได้ถึงตีสามตีสี่ พอรัฐบาลชุดนั้นเข้ามาก็จะจะตั้งเวลาจัดระเบียบสังคมให้ให้เลิกตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยไอ้ตีสามตีสี่เป็นเป็นช่วงที่ หมอนวดบ้างหรือไอ้คาเฟ่ ต่างๆที่เขาอาจจะปิดเร็วเนี่ยมันอาจจะมารวมตัวกันที่ใหญ่ๆนะก็อันนั้นอ่ะ ก็จะมาจ้างตลกให้เล่นได้ตีสามตีสี่เนี่ยมันจะหลายๆคณะติดกันเป็นพืชเลยอย่างพระรามเก้าดาราวิลล่าอะไรเงี้ย แขกที่เขาเคยเที่ยวดึกๆแล้วมันไม่มีตรงนั้นอ่ะ แขก ตรงนั้นก็จะหายไปแล้วก็ ยิ่งมีมีกฎหมายเรื่องการขับรถห้าม ห้ามคนเมาขับรถนี่ก็ยิ่งไปกันใหญ่ อันนี้เขาบอกกินอยู่ที่บ้านดีกว่า
มันไม่ถึงกับมีแล้วผมได้มาทำบริษัทกับเป็ดแล้วก็แยกจากเป็ดมาก็ก็ก่อตั้งขบวนการจี้เส้นทำมาด้วยกันผมดูแลผมกำกับ ผมเป็นรองประธานกรรมการของบริษัทคอมเมดี้ไลน์
ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ที่มันเหมือนมันเหมือนต้องดิ้น ดิ้นเพื่อเพื่อหาแหล่งทำมาหากินใหม่มันก็มี มีทีวีนี่แหละเป็นตัวรองรับอยู่สำหรับคนที่ มีชื่อเสียงอะนะที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไป มันก็สามารถเข้าไปเป็นพิธีกรช่วยในรายการทีวีไปเล่นละครทีวีไปเล่นละครซิทคอมอะไรก็แล้วแต่ก็ ก็อยู่ได้ใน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 ส่วนของ เป็นหัวหน้าคณะที่ ที่มีชื่อเสียง
ตลกเชิญยิ้ม เติบโตมาจนเป็นที่จดจำของคนไทย จนถึงปัจจุบันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากตลกที่นิยมเล่นกันในคาเฟ่ เข้ามาสู่วงการบันเทิงจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมหมูนี่รู้สึกหนุ่มนะหนุ่มมากเลยนะแหมมีเต้นพริ้วเชียวต้องมีอะไรดีแน่แหม
มันดูตื่นเต้นดีพิธีกรชายร้อยคนประกบกับ
เออ
อมตะอย่างคุณตั๊กมยุราเงี้ย
โอ้โห แหม
นี่แกเป็นสิวหรือว่าเนื้องอกวะ
ไปหาแล้วไม่เห็นเจอเลย เจอแต่ยาขัดส้วม
หนังหน้าแกกับโถส้วมเลยนะ มันไม่แตกต่างกันหรอก มันแทนกันได้
บ้านเชิญยิ้มหลังนี้ มีสมาชิกในครอบครัวมากมาย การเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ต้องมาพร้อมกับโอกาสและความสามารถ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้เป็น คณะเชิญยิ้มโดยที่เราเล่นอยู่กับเชิญยิ้ม เป็นการขอกันมากกว่า โดยเฉพาะนายโย่งเนี่ย ช่วงตั้งคณะโย่งพิษณุโลก ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับเชิญยิ้มและได้รับการสนับสนุนจาก พี่โนต พี่เป็ด มาตลอดตั้งแต่ก่อตั้ง เป็นโย่งพิษณุโลกเขาให้เรามาเล่นรายการทีวีตอนนั้นเป็น มุมหัวเราะแล้วก็มาสมาคมคนเส้นตื้นแล้วก็มาเป็นกอดบ่ายคลายเครียด เราก็อยู่เขามาตลอด แล้วในการตั้งคณะโย่งพิษณุโลกเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยชื่อโย่งไม่ไม่ได้ปรากฏในเนื้อที่ความจำของสมองคนเลย เอ่อเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกปรากฏแล้วก็ไม่ได้ได้ถูกโปรโมทอะไรออกไป เอ่อรู้แต่ว่าคนนี้คือตลกแต่ไม่รู้ชื่ออะไร บางครั้งคนก็ยังนึกว่าเป็นยาวอยุธยาด้วยซ้ำเพราะว่าเราอยู่กับคณะยาวอยุธยาทีนั้นเรามาตั้ง คณะ โย่งพิษณุโลกเนี่ย คนก็ยังจำไขว้เขวคำว่าเชิญยิ้มเนี่ยเราชอบตั้งแต่ก่อนเราเข้าวงการตลกละเราชอบมันมันเป็นคำที่ ที่น่ารักเป็นคำที่มีเสน่ห์ เราอยากใช้อยู่แล้ว ก็เลยเมื่อเมื่อเมื่อได้มาร่วมงานกับกับ ทางเชิญยิ้มไม่ได้อยู่คณะใดคณะหนึ่งแต่ได้ร่วมงานกับกลุ่มพี่ๆของเชิญยิ้ม เอ่อเราก็เลยขอ
ไม่มีการคัดเลือกเลย มีแต่ขอขอครับ พี่เป็ดครับ ผมขอหน่อยได้ไหมผมขอใช้เชิญยิ้มหน่อยได้ไหม
ลิงเนี่ยเรายังสอนให้เล่นละครเล่นลำด้วย คนเนี่ยสอนได้ ตลกก็เล่นไม่ฮาแต่นิสัยดี กับตลกเล่นฮาและนิสัยไม่ดีผมไม่เอา นี่คือการคัดเลือก
ผมไม่มีจะกิน ผมอยากให้มีครอบครัวอยู่เย็นอยู่อยากได้เชิญยิ้มก็ไปอยู่ทำมาหากินเนี่ยได้ไหมเราก็บอกว่าได้ ผมมาให้แต่คุณต้องไปถามโน้ตก่อนนะโน้ตจะให้หรือเปล่าก็ก็ไปถามโน้ตโน้ตบอกว่าผมก็ให้ถ้าคุณต้องไปถามสีหนุ่มก่อนนะว่าสีหนุ่มจะให้หรือเปล่าก็ไปถามสีหนุ่มสีหนุ่มให้สีหนุ่มก็บอกมาถามเป็ดก่อนว่าจะให้หรือเปล่าฉะนั้นเขาจะต้องถามทั้งสามคนนั่นแหละใช่ไหมก็ต้องถามทั้งสามคนว่าให้ไม่ให้ แต่เรายินดีที่จะให้
เราก็บอกหมดทุกคนนะ บอกพี่เลบอกพี่อ้วนบอกหมด เขาก็ยินดีให้เราใช้เป็นโย่งเชิญยิ้มคนก็เริ่มรู้จัก มากขึ้นดีใจที่ได้มาอยู่กลุ่มของ ของ ศิลปินที่รุ่นพี่ที่เรา เราศรัทธามาตั้งแต่เริ่มใฝ่ฝันว่าอยากเล่นตลกเนี่ยก็ฝันเห็นคณะเชิญยิ้มฝันว่าได้เล่นกับคณะเชิญยิ้มเลย เป็นเป็น เป็นความใฝ่ฝันที่ถึงกับฝันเลยอะ
ใครอยากจะไป ใช้เชิญยิ้มแล้วก็ใช้ชื่อเชิญยิ้มเปลี่ยนแบรนด์เชิญยิ้มแล้วก็สามารถทำหากินดูแลครอบครัวได้เราก็ให้เขาไป
มึงขยันแล้วกันขยันตรงเวลา ไม่กระล่อนแล้วก็มีมีความซื่อสัตย์บางคนผมไม่อยู่ผมก็ไม่หวังอะไรแล้วครับผมกะแล้วได้บ้านสักหลังแล้วรถสักคันผมก็จะไปแล้วผมไม่ไม่ขอโทษนะพูดโดยโถไอ้เหี้ย คนยังไม่เป็นตลกมันต้องมีจิตมีวิญญาณ
ก็มีหมดอะใช่ไหมสมัยก่อนอยากเป็นเต่าถอนฟันมาอยากตั้งคณะเชิญยิ้มก็ถอนฟันฟันหลอเหมือนเต่านี่ก็มีมีมีเยอะแยะมีแปลกๆมีหลายเรื่องมีหลายคนหลายประเภท
จริงๆแล้วเพลงฉ่อยเนี่ยนายโย่งแอบแฝงอยู่ใน แฝงอยู่ในการแสดง นานแล้ว อาจจะเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆมันไม่ไม่ถูกหยิบเอามานำเสนออย่างชัดเจนมันเพิ่งถูกหยิบเอามานำเสนออย่างชัดเจนในในคอนเสิร์ตคุณพระช่วย แล้วหลังจากนั้นก็ก็ผู้บริหารก็เอาไปอยู่ใน ในช่วงหนึ่งของรายการคุณพระช่วย
มาร้องเพลงช่อยกันในวันนี้จะร้องดีหรือไม่ดีเชิญฟังกันได้
และถ้าเราร้องดีก็บอกว่าดีถ้าเราร้องไม่ดีก็บอกว่าดีก็ได้ เห็นเขามีสระว่ายน้ำก็อยากมีทั้งทั้งที่เนื้อที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เนื้อที่บ้านมีแค่นี้พอดีสระ หรือบ้านเถอะวะ เอาสระไว้ อยากมีเอาไว้ว่ายน้ำ
เออ เออสระไว้วันแล้วเวลานอนน่ะ
เวลานอนก็นอนนอนมันในน้ำนั่นแหละ
เอาเสือ
พี่โย่งพี่โย่ง
เฮ้ย
เรียกคนนั้นมาตบทีสิ
ยุคนี้ต้องประหยัดไฟขนาดผมขับรถกลางคืนผมยังปิดไฟเลย
เออประหยัดเขาไว้เดี๋ยวสิ้นเดือนค่าไฟมาตายเปิดไฟรถ
น้องพี่น้อง เรียกมาตบสองคนได้ไหมน่ะ
ก็คงจะเป็นการนำเสนอของไทยๆที่ถูกที่ถูกทางเราก็ดีใจที่ ผู้ใหญ่ได้เปิดโอกาสให้เราได้ ทำอย่างที่ใจเราชอบคงคงไม่ใช่ความสามารถของเราที่จะใช้ด้วยดีเป็นเป็นความพยายามมากกว่า พยายามแล้วขวนขวายหาแล้วก็ รักในอาชีพ ว่าตื่นมาพรุ่งนี้เราจะเล่นอะไร เราจะเอาอะไรไปให้ความสุขกับคนดู มันเป็นการค้นคว้าหา ไปพร้อมๆกันกับการนำเสนอ